ทัศน์
แม่เบิ่งแต่อยู่ในโทรทัศน์ โอ้บ่ท่านเห็นหอมกันจะเคลียร์อยู่พะนะ แม่ไปนำพ้องมาแรงหอมเลย บ่สั้นกับไปวันที่ยี่สิบเก้านี่สิหอมไม่เบิ่งคักๆเลยแม่ ฮะ
เอาละเด้อบัดนี้ เออ
เดี๋ยวนี้มีอยู่สามสี่คนเดี๋ยวนี้อยู่หนาอ่านเดี๋ยวนี้
มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้น รุ่นน้องยายสวย
เนี่ยโอ้ยแม่เท่ากับพี่หัวใจเจ้ามีบอ
เออ มีครับ
บอ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณทั้งมันนำใจ ขอบคุณที่แม่ เสียสละเวลามาให้กำลังแรงใจหลายๆคนบ่เคยพอกันใช้มือนี้มีผู้ใดหัวตะพอกันเทื่อแรกมีบ่จ้า
โอ้โห
โอ้เพิ่งได้เจอเพิ่งได้เจอกัน
เยอะเลย
พี่น้อง
ปีนี้
เคยเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์อยู่ใน ติ๊กต็อก เป็นบ่แม่
ครับ แล้วก็ปีนี้วงวงใหญ่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสมาอำเภอบ้านดุงด้วยนะฮะ
มาบ้านดุงบ่ค่อยได้มาเด้
ยังบอกค่อยได้มาแต่ว่า
แต่ว่ามินิคอนเสิร์ตนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วกับมาเรื่อยๆ แต่ว่าพี่น้องอาจจะบ่สะดวกมายามมื้อแลงนะคะ
ครับ
งานนี้ก็ถือว่าขอบพระคุณเสรีการไฟฟ้าที่ทำให้อ่าพี่น้องได้มาพบพอกันกับแอนกับพี่บอยนำอ่ะหยังก็แม่ จ้างยาก
จ้างยาก เอาเป็นอย่างจ้างจ้างยากแม่
แม่ หนูสิบอกถ้านี่แม่ซื้อของเสรีการไฟฟ้าเพิ่นสิจ้างมาอีก เพิ่นสิจ้างแอนบอยมาให้เบิ่งอีกเพอเพอ
อ่า
เพอเพอขั้นยอดเพิ่นถึงเพิ่นสิจ้างวงใหญ่มาให้เบิ่ง
โอ้
แมน
ต้องซอยกันครับพี่น้อง
แมนค่ะ เอา
โอกอดหมอนคาง
คอยคอยอุตส่าห์พาเว้าเรื่องอื่นเหรอได้นี่แล้วยังบ่คันได้ลืมอยู่เหนียว
วกมา
โอ้ วัยรุ่นสามคนนี่สุดยอดอีหลี
สุดยอด
เว้าบ่ฟังกันเลย
<laughs>